เมื่อก่อนมะม่วงมันออกตามฤดูกาลหมายถึงว่ามันออกมาจ้าเอ๋กันเลยทั้งประเทศเลยออกมาทีเดียวแล้วมะม่วงมันล้นตลาดแปรรูปก็ไม่ทันระยะเวลามันไม่ได้แต่ปัจจุบันที่ล้ำหน้าสมัยใหม่เนี่ยทำให้มะม่วงไม่ล้นตลาดเพราะว่าไม่ว่าจะออกมาเท่าไหร่โรงงานก็สามารถที่จะสต็อกไว้แปรรูปได้ตลอดเหมือนทุเรียนนะทำไมน้ำดอกไม้สีทองช่วงนี้กิ่งขาดตลาดขายดีมากเพราะว่าน้ำดอกไม้สีทองไม่ได้ขายลูกสุกไม่ใช่โกอินเตอร์ขายนอกอย่างเดียวนะมีเด็กหนุ่มรุ่นใหม่หลายคนที่ขึ้นทำเนียบอายุน้อยร้อยล้านจากการทำเอามะม่วงน้ำดอกไม้ไปแปรรูปทำเป็นไอติมมะม่วงน้ำดอกไม้ทำหลากหลายมากแก้วขมิ้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าเด่นมากในปัจจุบันเหมือนกันเพราะอะไรไหมขายได้แต่ลูกอ่อนเป็นมะม่วงมันก็ได้สุกก็อร่อยแหล่งที่ทำใหญ่ๆจาก บ้านแพ้วของจินดาเจ้าหนึ่งบางเขาทำแก้วขมิ้นเจ้าใหญ่ๆทำเป็นแสนกิ่งต่อปี สวัสดีครับผมสุรศักดิ์ ศรีอำนวยครับเจ้าของสวนมะม่วงบ้านล้วนไม้ดีครับถ้ามะม่วงไทยเนี่ยผมจะแบ่งเป็น3กลุ่มหลักๆนะแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกัน3กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มมะม่วงขายลูกอ่อนเลยถ้าปลูกขายบางพื้นที่เนี่ยดีมากๆเพราะไม่ต้องไปสนใจเรื่องโรคแมลงโรคแมลงไม่ทันมาแล้วก็ขายหมดแล้วกลุ่มทวายทั้งหมดมันเดือน9อะไรก็กลุ่มนี้จะขายลูกอ่อนเกษตรกรเริ่มปลูกมะม่วงมาใหม่สมควรที่จะปลูกกลุ่มนี้ก่อนเพราะว่ากลุ่มนี้มีปัญหาน้อยที่สุดเลยพอออกลูกมาก็เริ่มทยอยขายเลยอันดับ2ก็คือกลุ่มมะม่วงมันอันดับ3ก็คือมะม่วงสุกแก้วขมิ้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าเด่นมากในปัจจุบันเหมือนกันเพราะอะไรไหมขายได้แต่ลูกอ่อนเป็นมะม่วงมันก็ได้สุกก็อร่อยแล้วก็แปรรูปได้ดีมากคือมะม่วงตัวอื่นดูแลยากแต่แก้วขมิ้นน่าจะแน่นอนไม้ตัวนี้ไม่ค่อยติดโรคปลูกง่ายโตไวแหล่งที่ทำใหญ่ๆบ้านแพ้วของจินดาเขาทำแก้วขมิ้นเจ้าใหญ่ๆทำเป็นแสนกิ่งต่อปี เพื่อนบ้านหรือถามประเทศไหนก็ได้ว่าพม่ามีม่วงนี้ก็คือเซงตะโล่งฟิลิปปินส์ก็จะมีกุยมาลาดคาราบาวอะไรพวกนี้แล้วก็ไต้หวันเนี่ยคือที่สุดของการพัฒนาพันธุ์มะม่วงเยอะมากมีพวกของไข่เทอร์ผิงกัวเหวินแม้กระทั่งองเซียนหยางาช้างแดงลูกยาวใหญ่ลูกเป็น2กิโลเลยแต่ว่าพวกนี้ตกไปหมดเพราะว่าสีสวยอย่างเดียวแต่ความหวานไม่ได้ปัจจุบันตัวที่ดีที่สุดแล้วก็หวานที่สุดรัฐบาลไต้หวันหวงที่สุดก็คือไทจงตัวนี้ทั้งลูกใหญ่สีสวยและหวานมากอร่อยมากถ้าเราไปถามจีนไปถามญี่ปุ่นถามประเทศคู่ค้าเกี่ยวกับเรื่องมะม่วงเราว่ามะม่วงไทยอันดับหนึ่งคือน้ำดอกไม้สีทองภาษาอังกฤษใช้คำว่ามะม่วงทองคำครับ ทำไมน้ำดอกไม้สีทองช่วงนี้กิ่งขาดตลาดขายดีมากเพราะว่าน้ำดอกไม้สีทองไม่ได้ขายลูกสุกไม่ใช่โกอินเตอร์ขายนอกอย่างเดียวนะมีเด็กหนุ่มรุ่นใหม่หลายคนที่ขึ้นทำเนียบอายุน้อยร้อยล้านจากการทำเอามะม่วงน้ำดอกไม้ไปแปรรูปทำเป็นไอติมมะม่วงน้ำดอกไม้ทำหลากหลายมากร้านพวกนี้สามารถ search ดูในเน็ตได้ว่าไม่ต่ำจาก3คนและเด็กขึ้นอายุน้อยร้อยล้านจากการใช้มะม่วงแล้วก็ตัวหลักๆมะม่วงเบาใต้มีคนถามว่าถ้าปลูกกันเยอะเนี่ยแล้วตลาดมันจะล้นตลาดไหมผมมองว่าอย่างนี้นะปลูกเพิ่มขึ้นอีกเป็น10เท่าก็ไม่ล้นเพราะมันไม่ได้ไปกินมะม่วงพริกกับเกลือหรือว่าไปกินมะม่วงน้ำปลาหวานถ้าตัวนั้นนะปลูกนิดเดียวก็ล้นตลาดแล้วครับแต่มะม่วงตัวนี้เขาแปรรูปส่งออกครับแปรรูปเนี่ยมีในรูปแบบที่คืออร่อยมากทำแช่อิ่มอบแห้งทำแยมคือการแปรรูปเนี่ยทำให้มะม่วงยังไงก็ปลูกเพิ่มขึ้นเป็น10เท่าก็ไม่พอแปรรูปครับแล้วก็ตัวที่แปรรูปส่งออกนี้อีกตัวหนึ่งก็คือมหาชนกตัวนี้มีบริษัทไปทำเป็นเยลลี่ส่งไปดังต่างประเทศนะมหาชนกนี้แปรรูปได้หลากหลายน้ำมะม่วงทำเยลลี่แม้กระทั่งทำไวน์มะม่วงเบียร์มะม่วงก็ยังมี กลุ่มที่อร่อยมากนะมะม่วงโบราณอร่อยมากที่หวานจัดมากเลยนะเอาเป็นว่าหวานสยองก็มีอย่างน้ำตาลเตานะว่าอร่อยก็มีพรามขายเมียมียายกำมีกลุ่มน้ำตาลทรายสายน้ำผึ้งแก้วลืมรังพอเยอะที่หวานอร่อยมากเนี่ยหวานชื่นใจที่สุดของจังหวัดนนท์ก็คือยายกำถ้าบางคล้าเขาว่าของเด่นของบางคล้าก็คือ ขายตึกหรือว่าเจ๊กขายตึกฝรั่งตกตึกขายตึกอะไรทั้งหมดก็คือตัวเดียวกันเช็คแล้วอย่างเงี้ยพราหมณ์ขายเมียนะคุณสมบัติมันลูกมันไม่ใหญ่แต่ว่ามันดกเป็นพวงแล้วก็มะม่วงกินสุกที่จัดอยู่ในอร่อยมากๆเลยม่วงไทยเนี่ยถ้าเราจัด3อันดับ5อันดับต้นๆเนี่ยตัวนี้ติดเลยมะม่วงอกล่องพิกุลทองอะจุดเด่นของมะม่วงอกล่องพิกุลทองคือดกเป็นพวงและสีมันอะจะออกนวลๆเกือบเหลืองตัวนี้ได้ลูกใหญ่ก็คืออกล่องทุกชนิดหวานจัดแต่ข้อเสียของมันก็คือเป็นมะม่วงที่เปลือกบางแล้วก็เป็นมะม่วงที่แมลงวันชอบที่สุดในสวนนี่ก็คืออกล่องพิกุลทองเป็นมะม่วง300ไม่ถึงผัวตอนนั้นน่ะได้ยินชื่อแล้วก็มันถูกบันทึกไว้ในตำรามะม่วงโบราณด้วยก็เลยตามหาไปเจอที่โพธารามราชบุรีแล้วก็คนแถวนั้นนะเขาบอกว่าอร่อยมากครับตัวนี้ เนื้อมันแน่นเวลาสุกหล่นลงมามันก็ไม่เละ ทรงลูกก็สวยครับทรงลูกก็สวยเนี่ย300ไม่ถึงผัวอันนี้มะม่วงยายก่ำมาเป็นมะม่วงกินสุกที่อยู่แถวหน้าของเมืองไทยแล้วก็เด่นที่สุดคนจังหวัดนนท์จะบอกว่าตัวนี้คืออร่อยที่สุดของจังหวัดนนท์แล้วก็ ถ้าจะบอกว่ามะม่วงโบราณที่ดังที่สุดนะต้องพันธุ์นี้เลย เพราะมีการจัดงานวันยายกล่ำไม่ใช่จัดงานเล็กๆนะจัดแบบผู้ว่าเปิดงานเนี่ยเมื่อก่อนจัดทุกปีอะพอหลังจากโควิดมาก็ยังไม่ได้ข่าวว่าเรื่องจัดงาน เมื่อก่อนเนี่ยผู้ว่าชิมยายกล่ำโชว์เลยทุกปียายกล่ำนะแล้วก็เป็นมะม่วงที่กินสุกที่อร่อยมาก